e-Tax by NEXTTO System Crystal Soft และธนาคารกรุงไทย ใช้งานง่ายเพียงล็อกอินผ่าน NEXTTO ERP และ NEXTTO Acc เริ่มต้นใช้งานตั้งค่าการเชื่อมต่อกับโปรแกรม First Class ทั้ง NEXTTO Acc และ NEXTTO ERP ไปที่เมนูฐานข้อมูล กดเลือกเชื่อมต่อ First Class และกดบันทึก สำหรับ NEXTTO Acc เข้ามาที่แท็บเมนูหลัก เลือกเมนูงานภาษี หลังจากนั้นคลิกที่ Tax Service Provider เลือก KTB เช่นเดียวกันกับ NEXTTO ERP เข้าไปที่เมนูตั้งค่า เลือก Tax Service Provider และเลือก KTB เช่นเดียวกัน กรอกข้อมูล Username Password Company ID และ Company Secret ที่ท่านได้รับจากธนาคารกรุงไทยให้ครบถ้วนแล้วกดบันทึก เฉพาะ NEXTTO Acc หลังจากกดบันทึกให้กดกลับไปที่หน้าเมนูงานภาษี และคลิก Email Template กรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วน ที่สำคัญคือรูปแบบข้อความที่สามารถกำหนดได้เองตามความเหมาะสมขององค์กร โดยที่รูปแบบข้อความนี้จะใช้เป็นเทมเพลตในการส่งออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ทุกครั้ง เมื่อร่างข้อความเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลย หลังจากนั้นให้ไปที่เมนูใบกำกับภาษี จะเห็นปุ่ม e-Tax คลิกที่ปุ่มกรอกอีเมลลูกค้า กดยืนยัน เมื่อกดยืนยันแล้วสถานะเอกสารจะเปลี่ยนเป็น Cloud Server ได้รับข้อมูล e-Tax ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ระบบกำลังนำส่งใบกำกับภาษีขายให้ Tax Service Provider เพื่อใส่ลายมือชื่อดิจิทัลหรือ CA เมื่อ Tax Service Provider ใส่ลายมือชื่อดิจิทัลสำเร็จ สถานะจะเปลี่ยนเป็นลงลายมือชื่อดิจิทัลสำเร็จ ระบบจะนำส่งไฟล์ที่ลงลายมือชื่อดิจิทัลแล้วไปยังลูกค้าตามอีเมลที่กรอกไว้ก่อนหน้า และสถานะจะเปลี่ยนเป็นส่งข้อมูล e-Tax ให้ผู้ซื้อ หลังจากนั้น Tax Service Provider จะส่งไฟล์ XML ให้กรมสรรพากร และสถานะเอกสารจะเปลี่ยนเป็นนำส่งเอกสาร e-Tax Invoice ให้สรรพากรสำเร็จ และนี่ก็คือระบบการจัดการ e-Tax อย่างง่าย โดย NEXTTO System Crystal Soft และธนาคารกรุงไทย